โอเคค่ะวันนี้นะคะมาร่วมงานแฟชั่นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าไม่ได้ร่วมงานนานเหมือนกันหมายถึงว่าแบบไม่ได้เจอคนเยอะแยะมากมายแบบค่อนข้างนานสักพักใหญ่ ๆ เลยครับ
ใช่ครับวันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆพวกเราชอบแบบชอบดูแบบแฟชั่นโชว์อยู่แล้วครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์พี่ของพี่หมูอัศวาครับผม
ความชอบของแฟชั่นของเรามันเป็นยังไงบ้างคะเราแบบว่าเฮ้ยชอบแบบไหนสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ของผมก็สไตล์ แล้วแต่ลุคของอารมณ์วันนั้นครับ แต่วันนี้ผมก็สไตล์ในแบบที่แบบน่ารักน่ารัก
อ่า
เพราะเราก็เป็นคนน่ารักน่ารักไงครับผมก็
จ้า
ปกติเราเป็นคนสายแฟร์ไหม
<laughs>
สายแฟร์ครับ แฟร์ก็มีบ้าง น่ารักก็มี
เออ
น่ารักไหม
เออ
น่ารักครับเขาน่ารักอยู่แล้ว
อ่าปกติเวลาเขาแต่งตัวเรามีคอมเมนต์บ้างไหมว่าเอ้ยต้องแบบนี้แบบนี้ถึงจะดูน่ารักอะไรเงี้ย
<laughs> เออ แล้วจริงๆก็แล้วแต่วันนะครับผม
อ่าแล้วแต่ว่า
ใช่
แล้วสไตล์ของเราเราเป็นยังไง
สไตล์ของผมจริงๆไม่มีแบบตายตัวครับผมจริงๆก็จับอะไรแบบมา match กันก็อันไหนโอเคก็นั้นแหละครับไม่มีสไตล์แบบตายตัวครับผม
อ่า
หล่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนึ่งคอมเมนต์สำหรับเขาเวลาเขาแต่งตัว
ก็ใส่อะไรก็ดูดีครับ
อ่า
<laughs> จริงจริงจริง
เพราะแบบมันออกมาจากภายในอะครับ
อ่า
หลังกล้องที่เตรียมมาแล้วอ่ะ
<laughs>
แล้วทางนี้ล่ะคะทางนี้ล่ะหนึ่งคำหนึ่งคำของทีมค่ะเป็นยังไง
อะไรนะ อะไรนะครับ
หนึ่งคำสำหรับยิม
หนึ่งคำของทีมเวลาเขาแต่งตัว
อ๋อ หนึ่งคำหนึ่งคำเองเหรอพอเหรอ
นะ
เออหนึ่งคำ หนึ่งประโยคได้ไหม
ได้ได้ได้
น่ารักครบ
เออ อันนี้คืออะไรความต้องอวยกัน
มาเพื่ออวยครับ
ไม่มีใครอวยเราเราก็อวยเองได้ครับ
เพราะเราอยู่กันสองคนนะครับ
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็คือเราก็เคยเดินแบบงานนี้มาก่อนเนาะปีที่แล้วก็เดินใช่ไหมคะ
โอ้โหปีที่แล้วคือเดินแบบสามสี่แบรนด์เลยปีนี้เรามาร่วมชมเฉย
เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาเดินครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเดิน
อันนี้คือจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน มาดูไว้ก่อน
ๆใช่
มาศึกษามาเป็นทัศน
ศึกษาไว้ก่อน
ใช่ปีหน้าอาจจะมีแบรนด์ของเราล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกครับ
แล้วเราชอบไหมคะสำหรับแบบว่าแบบด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดงเนอะเราชอบไหมเวลาเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆก็
ที่หุ่นนะ
เออฟิตหุ่นไหมก็ฟิตบางครั้งครับแล้วแต่ช่วงครับผมว่าต้องใช้ร่างกายช่วงไหนบ้างครับ แต่การเดินแบบจริงๆผมก็ ชอบชอบเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้แบบโชว์ศักยภาพของเราครับผม
นี่นะครับ
กับชุดวันนี้เนอะ
แต่ก็เป็นพี่ผมเลือกให้ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ผมก็ เขาเลือกมาผมก็ใส่ครับ
อ่าเราบอกได้พูดอะไรเขาไหมว่าเราอยากชอบสไตล์แบบไหนอะไรยังไง
ผมว่าเสื้อผ้าเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วครับผมก็ว่าใครๆใส่ก็จะเป็นตามลุคของเขาครับ
อ่า
อ่ามาไหวนะมาไหว
อ่าแน่นอน
เดี๋ยวนี้ผมก็เป็นลุคแบบน่ารักสบาย
อ่า
สบายสบายวันนี้เรามาสบายครับ
เป็น casual หน่อยเนาะ
<laughs> อะไรนะครับ
มาเป็นลุค casual
ใช่ครับโอปป้าวันนี้
หน่อย
นี่ผมส่งมาถูกใจเลยไหมว่าแบบว่าชุดเนี้ยวันนี้ให้ใส่แบบนี้มา
ถูกใจมากครับผม
อ่ะงานของเราบ้าง
ถามเรื่องอัปเดตงานเราหน่อยไม่ซี
อัปเดตงานของ
อ่า
รีส์เหลืออีก4 คิวกล้องแล้ว
อ่ารู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเหลือ4 คิว
อุ้ยรู้ได้ไง
และเยอะไหมกี่คิวนี่เลยกี่คิว
หลักๆปิดทีมออฟฟิศของเราเนี่ยเหลืออยู่3คิวครับ
เหลือ
อ่า
ฮะ
ใช่
ออฟฟิศเหลือ
ออฟฟิศ 3คิวเดียวก็ได้
คิวเดียว ใช่แล้วที่เหลือจะเป็นแบบโลต่างๆอาจจะไปต่างจังหวัดด้วย1คิวครับผมก็อีกไม่นานละครับประมาณไม่เกิน2 เดือนแล้วกันก็อาจจะได้
โอ้ยไม่ถึง
ก็ไม่เกินแบบพูดเผื่อไว้ก่อนใช่เผื่อแบบติดขัดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราก็ประมาณไม่เกิน2 เดือนแล้วกันครับจริงๆก่อนออกมาเราก็มีการคุยกับพี่ออฟแล้วว่าเราจะแบบทำเพลงประมาณไหนอะไรยังไงครับผมก็คุยกันอยู่ครับ
ที่ถ่ายทำมามีแบบอุปสรรคมีอะไรหนักใจกันบ้างไหมเอ่ย
อุปสรรคจริงๆจริงๆครับผมอะมันจะมีอยู่ช่วงหนึงประมาณ2 week ที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับผมก็จะเป็นอุปสรรคช่วงนั้นเลยคือแบบ เราเหมือนใช้ร่างกายหนักด้วยแล้วก็ป่วยด้วยก็ แต่ก็ต้องแบบสู้แบบ ฮึด energy ของตัวเองแล้วก็ ทำเต็มที่ที่สุดในการถ่ายทำครับผม
แล้วตอนนั้นก็เรียกว่าป่วยทั้งคู่ครับเพราะติดกันไปติดกันมาเนี่ยครับ
ติดทั้งกองนี่แหละ
ใช่ครับตอนนั้นก็ ยิ่งใช้พลังเยอะยิ่งเสียงก็ยิ่งหายกล่องเสียงก็มีปัญหาเนี่ยตอนนั้นแบบ ก็สู้เหลืออีกประมาณ3คิวหนักๆก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปขอกำลังใจจากแฟนๆใน
<laughs> ใช่
Twitter อีกทีนะครับ
งั้นก่อนจะไปออกจากทวิตเตอร์ขอผ่านตรงนี้กันเลยดีกว่าขอกำลังใจเลย
ครับ ยังไงก็ขอกำลังใจให้กับกองพี่เจตด้วยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ3คิวแบบหนักๆจริงๆที่แบบร่วมกับ นักแสดงคนอื่นๆอีกประมาณ3คิวแล้วยังไงก็ขอแฟนๆคลับทุกคนส่งกำลังใจให้กับกองพี่เจตด้วยนะครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวจริงๆแล้วก็จะได้ดูกันแล้วจริงๆพวกเราเต็มที่มากๆครับ
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบอกเลยว่าภายในเดือนนี้เราจะปิดกล้องกันแล้วนะครับก็อีกไม่นานแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ